เดี๋ยวจะถูกพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาเอาไปยื่นเรื่องกับกกตได้ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้อาจารย์วิษณุก็จะอธิบายให้ครมได้รับทราบทั้งหมดว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ เพราะการเลือกตั้งครั้งนี้ทุกพรรคจับตาอยู่นะ
ใช่ค่ะ เรื่องการเลือกตั้งนะคะต่อจากนี้ก็คงจะร้อนแรงอย่างแน่นอนค่ะ
สูดหายใจให้เต็มปอด ฮะ
แพ้มีสติกเกอร์ทุกคลิปเลย
ใช่ เพราะคนดูดคลิปพี่เอื้อมเยอะ ยังค่ะ เดี๋ยวไปตัดเลยร้องละ ฮะ ไม่เจ็บหรอกลูก
ดู TikTok อย่างเดียว
หนูดูพี่เอื้อมในไหนคะ
ดูใน TikTok อย่างเดียว
TikTok เหรอ แต่คลิปหนูลง ถ้าหนูจะดูหนูมันจะลง YouTube นะ พี่เอื้อมขอเอาลงนะ แล้วก็เดี๋ยวพี่เอื้อมจะส่งคลิปวิธีการดูแลทำแผลให้หนูนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่เอื้อมส่งคลิปอันนี้ให้หนูไปด้วย เวลาตัดเล็บตัดตรงอย่างนี้นะคะ ห้ามตัดตามรูปเล็บ รูปเล็บของหนูโค้ง หนูห้ามตัดตามรูปเล็บโค้งนะคะ ขอบเนื้อ อยู่ตรงไหนตัดแค่นั้น แค่นี้อย่างนี้นะคะ ห้ามตีโค้งเข้ารูปเล็บ ถ้าหนูตีโค้งเข้ารูปเล็บหนูเห็นไหม พอเราตีโค้งเข้าไปเนื้อตรงนี้มันก็จะปูด เล็บเวลาเราใส่รองเท้าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน อันนี้หนูเจ็บไหมลูก อ่ะเห็นไหม พอกดเข้าไปจะเจ็บเพราะเล็บมันแทงอยู่ใต้เนื้อเนาะ อันนี้ยังนะคะลูก ลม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  เดี๋ยวพี่เอื้อมจะเบาให้นะ หนูไม่ต้องกลัวนะคะ อันนี้แค่มุมนิดเดียว ยังค่ะลูกยัง หัวเราะเข้าไว้ นิดเดียวอันเนี้ย ยังนะคะ ห้ามหนี ยัง นิดนึง ไม่ต้องกลัวหรอก ไม่ต้องกลัว อีเวนจะทำให้เบาที่สุดนะ ไหวไหม โอเค แค่นี้แหละ หนูไม่ต้องสั่น อ่า ที่เจ็บเพราะมันเป็นหนองอยู่ตรงนี้ อืม นิดนึง นิดนึงลูกนิดนึง เก่งมาก อืม ออกหมดแล้ว อ่ะ โล่งไหมคะ โล่งไหมคะลูก โล่งเนาะ อ่า เสร็จหนึ่งข้าง เหลืออีกหนึ่งข้างหนึ่ง อ่ะ สั่นเลยทีนี้ เอาเลยเต็มที่ หายใจก่อน <laughs> ฮะ ส่วนอันนี้นะ ไม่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  อันนี้ก็เชื่อ ไม่เจ็บเท่าไหร่ ทนนะคะลูก ทนนิดนึง ยังลูกยัง หนูห้ามชักเท้านะ ถ้าหนูชักเท้าอ่ะ พี่เอื้อมจะต้องหาตำแหน่งใหม่แล้วหนูจะเจ็บนะคะ นิดนึง หนูทนเหมือนข้างโน้น นิดเดียว นิดนึงลูกนิดนึง หนูเก่งมาก โอ้หนูเก่งสุดๆ นิดนึง โห หนูเก่งมาก อ่ะ ออกแล้ว แล้วลูกออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้ว ลูกไม่ต้องกลัว อ่ะ ทีนี้อุปสรรคของเธอ คือไอ้ก้อนสีดำนะคะ มีก้อนอย่างนี้ หนูแช่น้ำล้อออกนะคะ อย่างนี้นะคะลูก เห็นไหม ติ่งก็จะยุบ พอยุบเสร็จทีนี้ หนูก็เอารูปนี้เนาะไปร้านขายยาไปซื้อยากิน ยาทาเดี๋ยวหนูก็หาย อ่ะ หมดแล้ว โล่งไหม อ่ะ หนู ปิดคลิปให้เรียมหน่อย